อยากผอมอย่าเพิ่งรีบไปออกกำลังกายนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ 3 ข้อนี้ ข้อ 1 คุณออกแบบไหน เราจะแบ่งการออกกำลังกายนะครับ บนโลกใบนี้หลักๆอยู่ที่ 3 ประเภทนะครับ นั่นก็คือ 1. Weight training 2. Cardio respiratory 3. Stretching การออกกำลังกายประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 นะครับ เรามักจะเอามาใช้ในการลดไขมันและก็ฟิตหุ่นนะครับ แต่การออกกำลังกายประเภทที่ 3 นะครับ หรือการ stretching เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการลดไขมันเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะใช้ในช่วงของการรักษาอาการหรือเกิดความยืดหยุ่นในร่างกายดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ การออกกำลังกายแบบ body weight หรือ weight training เนี่ยเรามักจะใช้ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยดีขึ้น อีกทั้งนะยังได้เรื่องของรูปร่างที่สวยงามขึ้นด้วยนะครับ ส่วนการออกกำลังกายประเภทที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ cardio respiratory นะครับ หรือการออกกำลังกายที่ทำให้ตัวเรามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา จะทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น และใช้พลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น การออกกำลังกายทั้ง 2 ประเภทนะครับ เราจึงมักจะเป็นที่นิยมในการใช้ในการลดไขมันและฟิตหุ่นครับ ข้อ 2 เราต้องออกเท่าไหร่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ผิดครับ จริงๆ แล้วการออกกำลังกายเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลานานขนาดนั้นนะฮะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เวลาเราออกกำลังกายแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ เรามักจะไปเพิ่มจำนวนเวลาทำให้เราคิดว่าเราต้องใช้เวลานานๆในการออกกำลังกาย ซึ่งมันจะไม่สอดคล้องกับการใช้ชีวิต จริงๆ แล้วการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ มันจะอยู่ที่ 10-15 นาทีต่อวันเท่านั้นเอง แต่เราจำเป็นจะต้องออกสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ ถ้าเราออก 3 วันติดต่อกัน เราจะลีนไขมันเร็วขึ้น 30% ถ้าเราออก 5 วันติดต่อกัน เราจะลีนไวขึ้น 50% นะครับ และถ้าเราออก 7 วันติดต่อกันนะครับ เราจะลีนไวขึ้น 70% เลยนะฮะ การออกกำลังกายหนักๆ แค่วัน 2 วัน มันไม่ทำให้เราผอมไวนะครับ จะต้องพยายามวางแผนที่จะออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอ ข้อ 3 แล้วเวลาออกแรงอ่ะ ร่างกายเอาพลังงานอะไรมาใช้ หลายๆ คนเนี่ยออกแรงแทบตายนะครับ แต่ว่าร่างกายเนี่ยกลับไม่ได้เอาไขมันออกมาใช้เลยนะครับ ผมเคยเจอบางคนนะครับที่ออกกำลังกาย 5 ปี 10 ปีนะครับ รูปร่างยังเหมือนเดิมเลย กุญแจมันคือร่างกายเราพร้อมที่จะเอาไขมันออกมาใช้แล้วหรือยังนั่นเองนะครับ หากร่างกายคุณพร้อมที่จะเอาไขมันออกมาใช้แล้วนะครับ ลองสังเกต 3 อาการนี้นะครับ 1. เราสามารถควบคุมความอยากอาหารได้เก่งมากๆนะฮะ เวลาเราเห็นอาหารหรือขนมหรือเครื่องดื่มเราจะไม่มีความอยากกินนะครับ หรือเราสามารถควบคุมมันได้แล้วนั่นเอง ข้อที่2นะครับ เราจะไม่มีอาการหวิวสั่นเวลาเราหิวนะครับ นั่นหมายความว่าร่างกายเนี่ยเริ่มจะใช้ไขมันในร่างกายได้เก่งขึ้นแล้วนั่นเองนะฮะ ข้อที่ 3 เราอาจจะสังเกตได้นะครับว่าน้ำหนัก หรือสัดส่วนเนี่ยเราก็ลดลงนะครับ แม้ว่าเรายังไม่ได้ออกกำลังกายเลย อาการ 3 ข้อนี้นะครับมักจะมาหลังจากที่เราเนี่ยมีการดูแลเรื่องอาหารประมาณ 3-7 วันแล้วแต่บุคคลนะครับจำไว้นะครับว่าก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย เราต้องสังเกตอาการของร่างกายเราให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราออกกำลังกายฟรีเลย เพราะระบบของร่างกายนะครับ เราจะมี 2 ระบบ 1. ใช้แป้งและ 2. ใช้ไขมัน วันนี้เราอยากจะลดไขมัน เราต้องฝึกฝนนะครับ ให้ร่างกายเนี่ยรู้จักการใช้ไขมันให้เก่งขึ้นนะครับ หากเรารู้ 3 ข้อนี้แล้วนะครับ เราค่อยไปออกกำลังกายนะครับ มันจะเห็นผลลัพธ์ได้ไวมากกว่านะครับ จำไว้นะครับ ยิ่งเราออกกำลังกายมากเท่าไหร่ ร่างกายจะยิ่งกระตุ้นให้เราหิวมากเท่านั้น และเราไม่สามารถเอาชนะความหิวของเราได้นะครับสำหรับโปรแกรม prohealthydiet ที่ผมดูแลนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลดไขมันเบื้องต้นนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่เราจะปรับพื้นฐานในการบริโภคอาหารหรือการดูแลอาหารนะครับ ให้เหมาะกับการที่เราจะลดไขมันนะครับ เพื่อทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนในกลุ่มผมกว่า 200 คนนะครับ ใช้เวลาแค่ 7-30 วันนะครับ ในการลดไขมันในแต่ละคนนะครับ ทั้งสุขภาพสัดส่วนและน้ำหนักจะดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ให้สั่งไปที่ชุด 1 เดือน มีของแถมให้ถึง 4 ต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง prohealthy ตรงนี้ได้เลยนะครับ